สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ได้ทรงบันทึกการสนทนาธรรมระหว่างพระองค์ และพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ซึ่งทรงมีรับสั่งถึงเรื่องหนังสือสอนพระพุทธศาสนายากเกินไปแก่สมองเด็กที่ปรากฏในพระลิขิต ความตอนหนึ่งว่า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงมีรับสั่งว่า อยากสอนอริยสัจแก่เด็กเล็ก ๆ เหมือนอยากจะให้เด็กเป็นพระอรหันต์จะให้เด็กเข้าใจได้อย่างไร น่าจะสอนบทธรรมง่ายๆ ที่เป็นประโยชน์ในการอบรมเด็กด้วย โดยสมเด็จพระสังฆราชได้ทูลว่า จะนำกระแสพระราชดำรินี้ไปจัดทำแต่การเขียนเรื่องให้เด็กอ่านนั้น เขียนแล้วคิดว่าง่ายเด็กเข้าใจ ครั้นไปลองสอนกับเด็กคือให้เด็กอ่าน เด็กไม่เข้าใจ ซึ่งต่อมาสมเด็จพระสังฆราชได้ทรงพระนิพนธ์หนังสือเรื่อง จิตตานคร นครหลวงของโลก ซึ่งทรงอธิบายเรื่องของจิตอันเป็นแก่นแท้ของธรรมะ โดยการเปรียบเทียบจิตของคนกับเมืองที่เราอยู่อาศัยได้อย่างแยบยลลุ่มลึก
การเดินทางสู่นครหลวงของโลกที่อยู่ภายในจิตใจคน นครที่พรั่งพร้อมไปด้วยความสุขสนุกสนาน แต่แอบแฝงภัยพิบัติอันน่าสะพรึงกลัว เมื่อจิตใจคนถูกความชั่วร้ายครอบงำ มีเพียงแสงสว่างแห่งความดีเท่านั้น ที่ปกป้องนครแห่งนี้ได้ เมืองนิรมิตแห่งจิตตนคร
อย่าเพิ่งเชื่อใคร อย่าเพิ่งท้อใจ อย่าเพิ่งท้อใจ หากเกิดมีคำถามขึ้นในใจ เริ่มสงสัยว่าทำไมคนบางคนทำชั่วได้ดี อาจจะหมดศรัทธาในความดีที่เคยเล่าเรียนหรือโลกเปลี่ยนไปต้องรับรู้สมัย ถ้าที่จริงไม่มีสิ่งใด ผันแปรไปจากที่เข้าใจ ขอให้เชื่อและอย่าศรัทธา ต้องเชื่อความดีด้วยใจเพราะความดีชนะทุกอย่าง ให้ทำต่อไป และสุดท้ายต้องได้ดี Go Go อากาลิเพราะว่าความดียิ่งใหญ่เพราะความดีอยู่เหนือทุกสิ่ง เมื่อเราใฝ่ดีจะหลุดพ้นจากทุกภัยพาน
ตอนที่ 16 สวรรค์ชั้น 6 ลุงมโนรีบติดต่อพี่สาวคนสวยเลยสิคะ
แหมเรียกลุงซะแก่เลยหนูเตย
เร็วๆสิคะลุงมโน
ได้
เฮ้ย
ได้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 ดูอะไรจะขนาดนี้เนี่ยหนูเตยท่านคู่บารมีโปรดทราบฮัลโหลฮัลโหลท่านคู่บารมีอยู่ไหมพะยะค่ะ
เฮ้ยเนี่ย
พี่สาวคนสวยคะแย่แล้วค่ะแย่แล้ว
เกิดอะไรขึ้นจ๊ะท่าทางตื่นเต้นเชียว
สมุทัยนะสิคะสร้างศาสนาใหม่ด้วยน่ากลัวจังเลยค่ะ
เอ๊ะ
คือว่าตอนนี้สมุทัยตั้งสมุทัยศาสนาขึ้นมาแล้วแล้วได้สร้างโรงสอนศาสนาใหญ่โตอลังการมากเลยพะยะค่ะ
ใช่ครับพวกชาวบ้านพากันหลงเชื่อนับถือสิ่งที่สมุทัยพูดกันมากมายเลยแต่สมุทัยสอนตรงข้ามกับที่คู่บารมีบอกหมดเลยล่ะครับ
ข้าเองก็เตรียมใจเอาไว้แล้วว่าเหตุการณ์เช่นนี้คงจะมาถึงสักวัน แล้วเจ้าสองคนล่ะจะเลือกเชื่อฝั่งไหนดี
เต้ยไม่เชื่อสมุทัยแน่นอนครับ
เตยก็เหมือนกันค่ะคนอะไรก็ไม่รู้สอนแต่ให้คนทำไม่ดีเตยไม่ชอบเลยเฮ้ย
โอ้ยเบาๆหน่อยหนูเตยโธ่เอ้ยข้าไม่ใช่สมุทัยซะหน่อย
เฮ้ย
อ๋อ
นะมาโนมาโน
สมุทัยเนี่ยน่ากลัวจังคิดทำแต่เรื่องชั่วร้ายคอยสอนให้คนทำชั่วแล้วสมุทัยมาอยู่ในจิตตนครได้ยังไงครับท่านคู่บารมี
พวกเจ้าอยากรู้เรื่องราวของสมุทัยไหมล่ะ เดี๋ยวข้าจะเล่าให้ฟัง
เตยอยากฟังค่ะ
จริงๆ แล้วสมุทัยไม่ใช่ชาวจิตตนครหรอกนะจ๊ะ แต่เป็นชาวต่างถิ่นที่เข้ามาอยู่ในจิตตนคร ตามประวัติแล้วสมุทัยเป็นถึงราชาแห่งฝ่ายหนึ่งในสวรรค์ชั้นหกเลยนะ ซึ่งเป็นชั้นสูงสุดแห่งกามาวจรสวรรค์
โอ้โหราชาสวรรค์ชั้น 6เลยเหรอคะ
เป็นผู้ที่มีอำนาจมากอยู่ในจิตตนครเลยละจ้ะ สมุทัยหรือมารต้องการให้ใครเรียกยกย่อง เช่นว่า นันทกร บ่อเกิดแห่งความบันเทิง สุขากร บ่อเกิดแห่งความสุข หรือแม้เรียกว่า วสวัตตี ผู้ใช้อำนาจ ส่วนพระเจ้าวสวัตตี มีอำนาจครอบครองทั้งมนุษย์ทั้งเทพแห่งสวรรค์ทุกชั้น และมีอำนาจครอบครองไปในอบายภูมิทุกชั้นด้วย ทั้งนี้เว้นแต่โลกุตรภูมิของพระพุทธเจ้าเท่านั้น การศึกษาและปฏิบัติตามพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าที่มีจุดมุ่งหมายเพื่อทำลายสมุทัยแบบถอนรากถอนโคนและบริหารจิตให้บริบูรณ์ด้วยศีล หิริ โอตตัปปะ อินทรียสังวร สติสัมปชัญญะ และสันโดษ จะช่วยให้เอาชนะสมุทัยได้ ให้มีความสุขเสรี พ้นจากเครื่องผูกทั้งปวงยังไงล่ะจ๊ะ
สมุทัยเนี่ยมีอำนาจมากจังเลยนะครับ แล้วก็น่ากลัวด้วยครับ
งั้นพวกเราต้องรีบเร่งศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้านะคะพี่เต้ย
ใช่แล้วต้องรีบเลยเดี๋ยวเวลาหมดซะก่อนละแย่เลยมโนมโน
ดีมากจ้ะ นอกจากนั้นสมุทัยยังมีวิธีทำให้ผู้คนหลงวนเวียนอยู่ในไตรภูมิโลกอีกด้วย
เอ๊ะไตรภูมิโลกเป็นยังไงเหรอคะ
เต้ยก็อยากรู้เหมือนกันครับ
ท่านคู่บารมีพะยะค่ะได้ข่าวว่าวันนี้มีเปิดงานนิทรรศการไตรภูมิโลกด้วยพะยะค่ะ
ว้าวงั้นเราไปดูกันดีกว่าค่ะ
เฟี้ยวฟ้าวแสดงพิกัดให้ดูหน่อยสิอ๋อนี่ไงอยู่ตรงนี้
พี่สาวคนสวยเตยไปก่อนนะคะ พี่เฟี้ยวฟ้าวไปที่นิทรรศการไตรภูมิโลกกันเลย
เอาอะไรกันเนี่ยสั่งการเองเลยเหรอ ว้ายเจ้าเฟี้ยวฟ้าวอย่าบินเร็วนักสิ
โอ้โหคนเยอะแยะเลยพี่เต้ยพวกเราลงตรงนี้กันเลยดีกว่านะ พี่เฟี้ยวฟ้าวจัดเลยจัดเลย
เต้ยจะรีบไปไหนเดี๋ยวก็หลงหรอกเฮ้ย
เฟี้ยวฟ้าวเดี๋ยวเจ้ากลับมารับพวกเราในอีก2 ชั่วโมงนะคนเยอะขนาดเนี้ยท่าทางจะรอนานเหมือนกันเดี๋ยวข้าก็จะไปช้อปปิ้งซื้อของที่ระลึกสักหน่อยอย่าลืมมารับนะเฟี้ยวฟ้าว
เฟี้ยวฟ้าวจะอยู่ไหนเนี่ยตอนนี้ได้เวลาฝึกบินคอร์สพิเศษแล้วนะรีบมาด่วนเลย
ง่ายเจ้าเฟี้ยวฟ้าวข้ายังไม่ได้ลงเลยนี่เจ้าจะไปไหนเนี่ยยายอย่าบินเร็วนักสิโธมาโนมาโน
อีกนานไหมเนี่ย
ต่อแถวอะไรกัน
ไม่รู้ต่อตามเขา
ข้างหน้า
เฮ้ยคนเยอะจริงๆรอนานเหมือนกันนะเนี่ย
ฮะถึงคิวเราแล้วพี่เต้ย
ฮะ
ห้ามเด็กเข้า
อะไรกันห้ามเด็กเข้าด้วยเหรอ
ทำไมล่ะครับรอคิวตั้งนานนะเนี่ย
ก็คนมันเยอะแล้วเด็กเข้าไปเยอะๆเนี่ยมันน่าปวดหัวเขายิ่งเป็นโรคแพ้เด็กอยู่ด้วยคิดแล้วบื้ย
แต่ข้าชอบแกล้งเด็กเงื้อก็เลยไม่ให้เข้ามีปัญหาอะไรไหม
ผู้ใหญ่ใจร้ายรังแกเด็ก
นี่เขาชมเราสองคนหรือเปล่าเนี่ยชมว่าใจร้ายข้าถูกใจมากมากเฮ้ยก็ข้าเป็นผู้ร้ายใช้ชมว่าเป็นคนดีอย่างนั้นเหรอไอ้ข้าไม่ชอบเฮ้ย
ว้า น่าเสียดายจัง อดเข้าไปในงานเลย
ว่าไงนะนิ้งหน่อง อ๋อ แผนการดีมากเลยนิ้งหน่อง <laughs> พี่เต้ยคะ มาทางนี้ทางนี้
พวกเจ้าเป็นกระต่ายสามพี่น้องเหรอแล้วทำไมตัวไม่เท่ากันเลยอ่ะ อ๋อเข้าใจแล้วเจ้าน้องสองตัวนี่แย่งกินอาหารหมดก็เลยตัวโตกว่าใช่ไหม
มาเจ้าช่างเป็นกระต่ายพี่ใหญ่ที่เสียสละเหลือเกินซึ้งใจจริงๆเลยขอบอก
ว่าแต่กระต่ายเข้างานได้หรือเปล่าเนี่ยฮะ
ท่านสมุทัยก็ไม่ได้ออกกฎห้ามกระต่ายเข้างานนี่นะ
แต่เขาว่าเจ้ากระต่ายสองตัวนี้มันน่าคุ้นๆอยู่นะ คุ้นมากเลย
คุ้นจริงๆ
ใช่
เร็วๆหน่อยสิมัวแต่คุยกันอยู่ได้ข้ายืนจนเมื่อยแล้วนะ
เข้าไปเข้าไปเข้าไปกระต่ายสามพี่น้องอยากเข้าเข้าไป
ที่นี่ใหญ่โตจริงๆโอ้โหคนมากันเต็มไปหมดเลย
เจ้าอย่ามาเบียดข้าสิแล้วนี่อะไรกันเนี่ยมีกระต่ายมาด้วยเหรอ
เจ้านี่ไม่สวยและยังจะขี้บ่นอีกสู้ข้าก็ไม่ได้อะเชอะ
มีคนออกมาพูดที่หน้าจอแล้วเอ๊ะใครอะหน้าคุ้นๆนะ ฮะ
สมุ
ทัย
ท่านสมุทัยล้อหล่อภูมิฐานมากเลย
เหมือนพระเอกหนังเลยนะเนี่ยโอ๊ยตายแล้ว
ไปชื่นชมคนไม่ดีได้ยังไงกันล่ะเนี่ย
เสียงอะไรใครนินทาข้านี่ตาเท่าว่าอะไรข้าหรือเปล่าเนี่ยฮะ
เฮ้ยเปล่าๆเลยแหมไม่ได้พูดอะไรสักหน่อยหูแว่วหรือเปล่าเนี่ยมันใส่ร้ายนะ
ขอต้อนรับชาวจิตตนคร ขอให้ทุกคนรื่นรมไปกับนิทรรศการไตรภูมิ พวกเจ้าจะได้เห็นผลงานของข้าสมุทัยผู้ยิ่งใหญ่ ผู้สร้างไตรภูมิโลกอย่างแท้จริงพวกเจ้าจะรู้ว่าข้านี่แหละปรารถนาดีและเอาใจใส่พวกเจ้าเป็นที่สุด หวังแต่ให้พวกเจ้ามีแต่ความรื่นเริงบันเทิงใจ มีความสุขกันมากมาย ขอให้พวกเจ้าเพลิดเพลินกันได้อย่างเต็มที่ พวกเจ้าจะได้จดจำเหตุการณ์วันนี้ไปตลอดกาล
ขอรับท่านสมุทัย ชาวจิตตนครขอเชิญเพลิดเพลินตระการตาไปกับนิทรรศการไตรภูมิอันยิ่งใหญ่ได้แล้วณบัดนี้
นี่เจ้ายังไม่เลิกเบียดข้าอีกงั้นเหรอขยับไปหน่อย
เยอะนี่จะให้ข้าทำยังไงเล่าฮะเฮ้ยมันไส้
จับมือกันไว้แน่นๆนะเตยจะได้ไม่หลงทาง
ค่ะพี่เต้ย นิ้งน่องอย่าหนีไปเที่ยวซนนะ ดูโน่นสิคะพี่เต้ยมีจอใหญ่อย่างกับภูเขาเลย
โอ้อะไรจะสูงขนาดนี้
ขอต้อนรับชาวจิตรนครทุกท่านสู่ห้องไตรภูมิ
ท่านสมุทัยผู้ยิ่งใหญ่ได้ออกแบบสร้างไตรภูมิเพื่อพวกเราทุกคน
ท่านสมุทัยผู้ยิ่งใหญ่
โดยแบ่งออกเป็น3ภูมิให้เลือกอยู่ เลือกท่องเที่ยวกันตามใจชอบเลย
ท่านสมุทัยผู้ยิ่งใหญ่
ภูมิแรกกามาวจรภูมิมีภูมิมนุษย์ที่เราอยู่กันตอนนี้ เห็นกันไหมว่ามีบ้านเรือนสวยงามเต็มไปหมดในจิตตนครของพวกเรามีทุกอย่างสุดจะตระการตาน่าอยู่จีจี
หรือถ้าชอบแบบแนวตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจร้อนวูบวาบอย่างกับไฟนรกก็ยังมีอบายภูมิต่างๆมีนรก สัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายนานาชนิดเลย
แล้วยังมีภูมิสวรรค์6ชั้นของกามาวจรภูมิที่เรียกว่าเทวโลกอีกด้วย
โอ้โหทั้งใหญ่โตอลังการงานสร้างอะไรขนาดนี้นะ
แต่เดี๋ยวก่อนเท่านั้นยังไม่พอยังมีรูปาวจรภูมิ
เหนือขึ้นไปอีกก็ยังมีอรูปาวจรภูมิอีกด้วย ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ใครเล่าจะทำได้
มีแต่ท่านสมุทัยเท่านั้นที่ทำได้
ท่านสมุทัยนี่เก่งจริงๆเลย
ตั้งแต่เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่เนี่ยไม่เคยเห็นอะไรยิ่งใหญ่ขนาดนี้มาก่อนตระการตา
แย่แล้วพี่เต้ยชาวบ้านหลงเชื่อกันไปใหญ่แล้วทำยังไงดีล่ะ
นั่นนะสิพี่ก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะ
สำหรับท่านที่อยากท่องเที่ยวในไตรภูมิท่านสมุทัยใจดีสุดๆต้องมีบัตรนี้ถึงไปได้นะขอรับทุกคน
บัตรนี้คือสังสารวัฏ
ข้าอยากได้บัตรนี้จังเลย
ข้าก็อยากได้เหมือนกันทำยังไงถึงจะได้บัตรเนี้ยบอกข้าด้วย
วันนี้ท่านสมุทัยใจดีขอมอบบัตรสังสารวัฏให้คนละ1ใบทันทีฟรีค่าสมาชิก ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลย
เพียงมีบัตรนี้ก็สามารถเลือกท่องเที่ยวไปในที่ต่างๆได้ตั้ง31แห่ง แต่เดี๋ยวก่อนพิเศษสุดสำหรับผู้มาในงานนี้เรามีข้อเสนอพิเศษ
ท่านจะได้รับบัตรสังสารวัฏรุ่นพิเศษสำหรับใช้ได้ท่องเที่ยวไปมาในไตรภูมิฟรีไม่มีวันหมดอายุ
โปรดฟังอีกครั้งไม่มีวันหมดอายุใครอยากได้ยกมือเลยข้าจะแจกให้ฟรีฟรีฟรี
ยกมือได้เลย
อยากได้ขอข้าใบหนึ่ง
ด้วยนะอยากได้เหมือนกันนี่ขอใบหนึ่งไปฝากยายแก่ที่บ้านยายแก่ต้องดีใจแน่ๆที่ข้ามีของฝากเลยอยู่ด้วยกันมา50 ปีไม่เคยฝาก
เอาไปให้เต็มที่เอาไปแจกจ่ายกันเลย มีเยอะ
เป็นยังไง
เอาไปฝากกิ๊กได้
เห็นไหมพระสมุทัยยิ่งใหญ่และมีเมตตาขนาดไหนสมควรที่พวกเราจะต้องกล่าวอวยพรพร้อมกันว่าพระสมุทัยยิ่งใหญ่ที่สุดในสามโลก
ดูสิบัตรข้ามีรูปข้าด้วยต้องรีบอวยพรท่านสมุทัยยิ่งใหญ่ที่สุดในสามโลกเลย
ท่านสมุทัยยิ่งใหญ่ที่สุดในสามโลกรูปข้าสวยกว่านะเช
สมุทัยน่ากลัวจริงๆเลยพี่เต้ย
ดูสิชาวบ้านไม่รู้เลยว่าถูกหลอกให้หลงอยู่ในไตรภูมิจนไม่มีทางออกไปได้เลย
พี่เต้ยยานเริ่มสั่นๆอีกแล้ว
เฮ้ยนี่จะไปไหนต่อกันเนี่ย
ขอเชิญท่องเที่ยวกันแบบสนุกสุดๆไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด ไม่ใช่สนุกสนานไปตลอดกาลตั้งหากละครับ
เพียงแสดงบัตรสังสารวัฏอยากไปเที่ยวที่ไหนก็เข้าไปเที่ยวได้เลยอยู่กันนานแค่ไหนก็ได้ไม่ต้องออกมาไม่จำกัดเวลาฟรีฟรีฟรีท่านสมุทัยยิ่งใหญ่ที่สุดในสามโลก
ไง ร้อนไฟลุกเต็มไปหมดเลย
อะไรกันเนี่ย
พี่เต้ยคะห้องนี้ห้องอะไรคะทำไมร้อนจังมีไฟด้วย
เรากำลังอยู่ในภพภูมินรกนะสิน้องเตยอย่าเข้าไปใกล้นะมันอันตราย
เอ้ย อย่ามาจับข้านะเอ้ยมือยาวน่าเกลียดน่ากลัวจังเลย
ที่นี่มันภพภูมิเปรตนี่นานี่น่าขนลุกยังไงก็ไม่รู้
อย่ามาจับเตยนะเตยไม่ยอมไปอยู่ด้วยหรอก โอ้โหสัตว์ประหลาดเยอะจังเลยน่าตื่นเต้นจัง ขอดูใกล้ๆได้ไหมคะ ฮะฮะว้าว
เตยอย่าเข้าไปในนั้นนั่นมันภพภูมิอสุรกายนะ
จ้างก็จับเตยไม่ได้หรอก
น้องเตยมาทางนี้เร็วเข้าเอากระโดดเลยเร็ว
ว้าวทำไมมีสัตว์น่ารักน่ารักเต็มไปหมดเลย
สงสัยเราจะเข้ามาในห้องภพภูมิเดรัจฉานแล้วนะสิ อ้าวเตยวิ่งซนอีกแล้วรอด้วย
เฮ้ยสนุกจังเลยเฮ้ยน่ารักจัง โอ้มีความสุขจังเลย ขอบคุณนะ พี่โน้ต พี่เต้ยทำไมคนที่มากับพวกเราหายไปหมดเลยล่ะคะ
คงหลงเที่ยวในภพภูมิต่างๆกันจนเพลินนะสิ สมุทัยเนี่ยน่ากลัวจริงๆ เราต้องไม่หลงกลนะต้องรีบศึกษาธรรมะของพระพุทธเจ้า
ครับ ครับ
จะได้ไม่โดนสมุทัยหลอกเอาได้
ค่ะพี่เต้ย
นั่นยานกำลังจะพาเราไปอีกห้องหนึ่งแล้ว
ชาวเมืองจิตตนครต่างก็หลงยินดีพอใจในการท่องเที่ยวไปในนิทรรศการไตรภูมิโลกเตยกับเต้ยจะได้เจออะไรน่าตื่นเต้นในนิทรรศการนี้อีกติดตามได้ในตอนต่อไป
เก็บตกกันหน่อย
เป็นไงบ้างเตยได้ไปเที่ยวนิทรรศการไตรภูมิโลกสนุกไหม
สนุกมากเลยค่ะได้เห็นภพภูมิต่างๆทั้งในแบบที่สวยๆน่าอยู่และก็แบบน่ากลัวน่าตื่นเต้นด้วยค่ะ
ดูแล้วเพลินจนไม่อยากออกมาเลยใช่ไหมล่ะ
<laughs> ใช่ค่ะพี่เต้ยเตยดูได้ทั้งวันเลยล่ะค่ะ
นี่แหละคือสิ่งที่สมุทัยต้องการถึงได้สร้างนิทรรศการไตรภูมิโลกขึ้นมาใครได้เข้าไปชมแล้วก็จะติดใจวนเวียนท่องเที่ยวไปไปมามาไม่อิ่มไม่เบื่อไม่ยอมออกกันไปไหนเลย
มีน่าล่ะชาวเมืองที่มาเที่ยวกับพวกเราถึงค่อยๆหายไปกันหมดที่แท้ก็หายไปหลงอยู่ในห้องภพภูมิต่างๆนี่เอง
ใช่แล้วการวนเวียนท่องเที่ยวไปในไตรภูมิเรียกว่าสังสารวัฏไงล่ะน้องเตย
อ๋อเหมือนบัตรสังสารวัฏที่สมุทัยแจกใช่ไหมคะดีนะที่เตยไม่เอาเดี๋ยวออกจากนิทรรศการไม่ได้ละแย่เลย
<laughs> นั่นนะสิอย่าเผลอไปรับมาเชียวนะ ในตอนต่อไปเต้ยกับเตยจะได้ผจญภัยอะไรอีกอย่าลืมติดตามกันนะครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ในตอนต่อไปเตยกับเต้ยยังอยู่ในนิทรรศการไตรภูมิโลก เอ๊ะ คนพวกนั้นเป็นอะไรกันไปหมด ใส่หมวกหน้าตาแปลกๆด้วย หรือว่าจะถูกสมุทัยล้างสมองไปแล้ว น่ากลัวจัง แล้วนั่นสมุนของสมุทัยมาก่อกวนพวกของท่านศีลอีกแล้วเหรอ ท่านศีลอย่ายอมแพ้ง่ายๆนะ เรื่องราวในตอนต่อไปจะเป็นยังไง อย่าลืมติดตามกันนะครับ